สายน้ำที่ไหลลินพัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พา ใบไม้พัดทิน ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พัดทิน ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า เอาอีกที เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ดวงใจของเราอยู่ใกล้กันเสมอครับพี่น้องเสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้ประทีปขจัดพานครับ ครับ ครับพี่น้องครับ นับตั้งแต่วินาทีนี้ สัญญาณถ่ายทอดจากอุรุพงศ์นะครับจะดำเนินการโดย เอ เอส ที วี ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศและทั่วโลกครับ
พี่อมรครับ
ครับ
พี่อมรเห็นอะไรไหมครับ
เออเดี๋ยวผมก็งงๆอยู่เมื่อกี้หันไปข้างหลัง
ครับ ครับ
อ่าตกใจ
ตอนผมตอนแรกผมก็จำไม่ได้ว่าใครนะครับตอนนี้ผมก็ยังจำไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ครับ อ้าวพี่น้อง
พี่น้องรู้จักไหมครับ
พี่น้องรู้จักไหมครับ
อ้าวรู้จักชื่ออะไร ชื่ออะไรนะครับ ผู้พันจอด
ผู้พันจอร์ด
อ๋อ อ๋อครับ
โอ้
อ๋อพี่จอร์ดของเรา
พี่
ครับ
นะครับขอเสียงตบมือให้กับผู้พันจอร์ดหน่อยครับ
ครับ
นี่คือชุดอะไรครับพี่อมรครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นชุดนะครับที่เรียกว่าจะป้องกันตัวเองจากแก๊สน้ำตาและสารพิษ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ชุดนี้จริงๆพวกเราไม่มีใช้แล้วครับพี่น้องแต่วันที่เจ็ดเราจะเห็นพวกนี้ครับ <laughs> รับรองพี่น้องได้เห็นแน่นอนกลัวไหม กลัวไหม กลัวไหม ครับ ผมยอมรับว่าจิตใจของพ่อแม่พี่น้องผ่านการหล่อหลอมนะครับมาหลายตอนนี้กี่วันละสิบ
ครับผม
ยี่สิบวัน
ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้า
ครับยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าหลายคนเนี่ยผ่านมาสามร้อยกว่าวันแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับไหนใครผ่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันยกมือขึ้น ใครผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันยกมือขึ้น โอ้โหเห็นไหม
ประสบการณ์เพียบครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่กังวลใช่ไหมครับกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องครับ เราจะไม่ประมาทในการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ และแกนนำของเราน้องอุทัยรวมถึงคณะทีมงานรวมทั้งท่านปีปรึกษานะครับคุณนกเขา
ครับ
ในการเคลื่อนนี้การเคลื่อนครั้งนี้ เราเอาประเทศชาติเป็นเดิมพันครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
และเราประกาศต่อพ่อแม่พี่น้องมาช่วงระยะยี่สิบกว่าวันว่าเราจะเคลื่อนด้วยสันติวิธีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง วันนั้นเราจะชูสองมือเปล่าให้กับผู้สื่อข่าวเห็น ว่าเราเดินด้วยสองเท้าและสองมือที่ปราศจากอาวุธครับ ถ้ารัฐบาลชั่วช้าอำมหิตมันจะปราบปรามพวกเรา เราก็จะไม่ถอยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอเสียงคนไม่ถอยดังๆอีกครั้งครับ
นี่ครับคนไม่ถอย เออ
เอายาวๆดังๆ เอาให้ดังไปถึงบ้านนายกปู
เออ
ใครมีนกหวีดเป่านกหวีด
เออ
เอาละครับ
ครับ
แต่เพื่อความไม่ประมาท นะครับ ในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เราจะมีการจัดตั้งกาดอาสาไว้จำนวนหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
ครับ
ซึ่งกาดอาสาเหล่านี้ จะเป็นแนวหน้าในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่ผู้พันจอดผู้พันจอดเชิญนะครับ
พี่
แต่งชุดนี้ขึ้นมา เราก็จะได้วัดใจพิสูจน์กับรัฐบาลว่า พวกมันมีได้เราก็มีได้ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอามาจากไหนพี่
ฮะ
ต้องรอพี่น้องบริจาคใช่ไหม
ใช่ที่พูดมาทั้งหมดนะหลายสิบประโยคจะมาขมวดปมนะครับตรงนี้ว่า พรุ่งนี้พ่อแม่พี่น้องคนไหนมีศักยภาพในการที่จะจัดหาสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ เชิญมาบริจาคได้ที่เวที แต่หน้ากากไอ้แบบนี้อาจจะหายากนิดนึงพี่น้องของเราใช้ง่ายๆดีกว่าพี่จอร์จใช้อะไรถ้าไม่ได้แบบนั้นใช้อะไร
แว่นตาว่ายน้ำ แว่นตาว่ายน้ำใช้ได้ครับพี่
ต้องการจำนวนมากครับแว่นตา
ใช่ใช่
แว่นตาว่ายน้ำแล้ว อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่ามันสามารถ safety ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างกับไอ้ตรงนี้ก็คือ หน้ากากกันพิษของ สาม เอ็ม นะฮะไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์นะครับพี่น้องพอรู้จักไหมครับ เดินไปตามร้านขายยาได้หรือไปร้านขายส่งอะไรก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อความสะดวกพ่อแม่พี่น้องจัดเตรียมของตัวเองคนละหนึ่งชุด แต่ถ้าใครมีศักยภาพนะครับ มาบริจาคให้กับคนที่ไม่สามารถจัดเตรียมได้เชิญมามอบให้ที่หลังเวทีพรุ่งนี้เราต้องการจำนวนมากครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ครับ
ก็ มันมีสองส่วนพี่อมรอย่างที่พี่อมรบอกนะครับว่า
ครับ
เรามีการอาสา และวันพรุ่งนี้เราจะรับอาสาสมัคร นะครับอาสาสมัครชุมนุมฉะนั้นอาสาสมัครชุมนุมเป็นสุภาพสตรีก็ได้เป็นสุภาพบุรุษก็ได้แต่คนพวกนี้อยู่แนวหน้าพร้อมจะพลีชีพเพื่อปกป้องชาติศาสนาและราชบัลลังก์ครับพี่น้อง ถ้าใครคิดว่าชีวิตของพวกเรานะครับต่อสู้ครั้งนี้ไม่หวั่นไหวไม่เกรงกลัวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มาสมัครกันได้เป็นอาสาสมัครการชุมนุมนะครับก็จะเป็นแนวหน้าแล้วก็น้องๆนักศึกษาอาชีวะก็ยังยืนยันว่าเขาจะทำภารกิจของเขาเหมือนเดิมแต่พี่น้องครับวันนี้ผมพี่อมรน้องปาน้องกฤษที่บนอยู่บนเวทีแห่งนี้เราไม่ได้เป็นแกนนำการชุมนุมใช่ไหมพี่น้อง ยืนหยัดและยืนยันว่าใครนำพี่น้องมา มาเองใช่ไหมพี่น้องและเราสู้เองใช่ไหมอ่าตำรวจฟังไว้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้พวกผมพี่อมร จะไม่เดินไปกับพี่น้องนะครับ พวกผมจะไม่เดินไปกับพี่น้องนะครับ
ครับ
พวกผมจะอยู่บนรถเวทีครับพี่น้องครับ ไม่ได้
มาเล่นมุกซะพี่น้องที่ไม่ได้มาฟังตอนหัวค่ำในตกใจ
เออ เงียบเงียบเลยฮะ ใช่ไหม
อะไรกันอีกเนี่ย
เออ เรา
<laughs> พ่อแม่พี่น้อง ไม่ใช่มีแค่พี่จอร์จนะครับ
ครับ
บรรดาขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านสนามหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันจะมาอย่างพร้อมเพรียงโดยเฉพาะที่ขาดไม่ได้น้องตั้มที่รักของผมครับ
ครับมาแน่ครับ
กำลังเดินทางมาครับกำลังเดินทางมา
แล้วก็น้องๆนักศึกษาพวกนี้แหละครับ
ครับ
จะเป็นตัวหลักในการนำเลยและพวกผมก็จะอยู่เคียงข้างนะครับไปด้วยกันกับพวกนี้เพราะเราต้องฝึกคนรุ่นใหม่ในการต่อสู้ไว้สำหรับพวกผมพี่อมรแก่แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะสิ้นชีวิตไปวันไหนนะ
ครับ ครับ
นะพวกเราแก่แล้วเรายอมรับว่าแก่แล้วสู้มานานแล้วแล้วก็ต้องฝึกคนรุ่นใหม่แต่ครั้งนี้เราได้ใจโดยเฉพาะส่วนสำคัญที่สุดก็คือนิสิตนักศึกษาทุกสถาบันใช่ไหมพี่น้อง
ครับ ครับ
ออกมาเมื่อไหร่แผ่นดินเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับพี่อมรครับ
ครับ ที่เราต้องเตรียมแบบนี้พ่อแม่พี่น้องครับ เราไม่คาดคิดนะครับว่าและเราไม่อยากเห็นภาพที่มีความรุนแรง เราเชื่อในจิตใจที่บริสุทธิ์ของเราในวันนี้ ว่ารัฐบาลคุณปูยิ่งลักษณ์ถึงแม้ว่าจะ สืบทอดสายโลหิตมารมา หวังว่าเธอไม่ใช้คำสั่งปราบปรามประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
แต่พ่อแม่พี่น้องครับ แต่ถ้า เลือดหยดลงท้องถนนของน้องๆนักศึกษาแม้แต่หยดเดียว นะครับ รัฐบาลปูฟังไว้นะครับ ถ้าเลือดของนักน้องนักศึกษารวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนหยดลงบนท้องถนนแม้แต่หยดเดียว ตระกูลชินวัตรจะไม่มีแผ่นดินไทยอยู่
นี่แหละครับ เสียงเรียกร้องของมวลมหาประชาชนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและพี่น้องกรุงเทพและปริมณฑลที่จะบอกกล่าวกับพวกเราว่าเราสู้ครั้งนี้ไม่ใช่สู้เพื่อเปลี่ยนรัฐบาลเท่านั้นและไม่ได้เปลี่ยนเพื่อใครเราทำเพื่อลูกหลานเราเราทำเพื่อน้องๆนักศึกษาและลูกหลานเราจะได้มีแผ่นดินนี้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นใช่ไหมพี่น้อง ฉะนั้น ในขณะนี้พี่น้องครับ ท่านติดต่อผมไม่ได้เพราะโทรศัพท์ผมเพี้ยงทิ้งไปแล้วและขอบอกพี่น้องว่าอย่าใช้ เอ ไอ เอส โทรมาหาผมอีก นะครับอย่าใช้กลุ่มกลุ่มของธุรกิจกลุ่มชินผมไม่เคยใช้บริการเลยพี่น้องแม้แต่กาแฟสักแก้วผมก็ไม่เคยเข้าไปกินพี่น้อง ผมแอนตี้ธุรกิจของคนรวยแล้วโกงครับพี่น้องฉะนั้นอย่าใช้ระบบนี้โทรมาหาผมผมไม่รับถ้ารับโทรศัพท์ผมก็จะสูญเสียไปแบบนี้หลายๆเครื่องครับพี่น้องฉะนั้นอย่าโทรมานะครับถ้าจะโทรมาให้ใช้ระบบอื่นโทรมาหาผมพี่น้องฉะนั้นวันนี้เขารวยอย่างล้นฟ้าเขารวยอย่างมหาศาลนะครับเขาต้องการอำนาจเขาต้องการสิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่าเก่งรวยแล้วยังไม่พอเขาต้องการท้องฟ้าให้เป็นของเขาเขาต้องการผืนแผ่นดินเขาต้องการรัฐวิสาหกิจทั้งหมดอยู่ในมือเขาเพื่อจะกอบโกยผลประโยชน์ให้กลุ่มกลุ่มเขาเองครับพี่น้องเรายอมไหมพี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องครับการต่อสู้ครั้งนี้เราไม่มาเปลี่ยนรัฐบาลเท่านั้นและเราจะทำการปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมพี่น้อง
ครับ พ่อแม่พี่น้อง ท่ามกลาง การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนเริ่มจากอุรุพงษ์นี้พี่น้องครับ วันนี้ประกายไฟได้ไหม้ลามทุ่งไป ทุกรั้วมหาวิทยาลัยออกมาแล้ว ทุกออฟฟิศทุกบริษัทพร้อมที่จะเข้าร่วมแล้ว รัฐวิสาหกิจเมื่อตอนเย็นเราประกาศไปแล้วพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งจะมาขึ้นเวที ข้าราชการทหารตำรวจหลายส่วนกล้าแสดงตัวเองออกมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องครับ สภาพแบบนี้วันนี้เราจะเห็นอาการถอยของนายกปู เขาหวังว่าจะดับสลายไฟแห่งอุรุพงษ์ พี่น้องจะยอมดับตัวเองไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ยอมไหม เอ้าถ้าไม่ยอมโชว์ดังๆ
ยอมไหม ยอมไหม
โชว์
เพราะว่าการต่อสู้ของเราพี่จอร์จพูดแล้วว่า เราไม่ใช่แค่หยุดพรบนิรโทษกรรม แต่เราสู้เพื่อปฏิรูปประเทศไทย เพราะฉะนั้น กฎหมายปฏิรูปจะถูกคว่ำโดยวุฒิสภาเราก็ไม่สนใจใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันเป็นความผิดเบ็ดเสร็จมาแล้วว่ารัฐบาลชั่วเนี่ยลักกลับตอนตีสี่ถึงวันนี้คุณจะมาถอยหลังเราก็ไม่ให้โอกาสคุณ และที่สำคัญที่สุด แผนการอันอุบาทซึ่งมีนักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายคนวิเคราะห์ว่า หากเราเดินหน้าต่อ หากเราเดินหน้าต่อ อาจจะมีการ set zero ด้วยนายทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งขายตัวให้กับคุณทักษิณแล้ว เราจะหยุดไหม ถ้ามันรัฐประหารเราจะสู้ไหม พ่อแม่พี่น้องครับนี่คือสภาพที่พ่อแม่พี่น้องต้องเตรียมใจในสองวันนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้น วันที่เจ็ดตอนเช้าก้าวเข้ามาบนท้องที่ถนนอุรุพงศ์พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลใจ ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว คนจำนวนหมื่นจำนวนแสนนะครับ จะสะกดให้พ่อแม่พี่น้องตำรวจทหารไม่กล้ายิงประชาชนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ฉะนั้นเรายืนหยัดยืนยันว่าไม่เอารัฐประหารใช่ไหมพี่น้อง เราจะต่อสู้ด้วยสองมือสองตีนของพวกเราเพื่อปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมพี่น้อง และเราจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพระเจ้าอยู่หัวของเราใช่ไหมพี่น้อง เราจะปกป้องพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
พี่น้องเอ้
เอ้ย
ย เราจะสู้ไปด้วยกันครับพี่น้องช่วงนี้พี่อมรกับผมจะมาขึ้นมาในช่วงต่อไปให้น้องสองคนได้ทำหน้าที่เขาได้ประสบการณ์จากการต่อสู้และกำลังใจจากพวกเราทุกคนใช่ไหมพี่น้อง
ขอบคุณพี่อมรและผู้พันจอดด้วยครับ
ครับ
ขอเสียงตบมือให้สองท่านด้วยครับ
ครับ